สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอล อี พี นี้ยังอยู่ในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะฮะท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวข่าวสารอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันแก๊งคอเซ็นเตอร์หนีกระเจิงจีนเทามุ่งลงเขมรวินาที F-16 ถล่มฐานที่มั่นเขมรแตกยับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองประกาศแล้วชี้แจงกรณีภาพระเบิดที่อาคารล้างกัมพูชาเสเบิร์ดประนามหนักใส่หุ่นมาเนตเข้าวันที่ห้า ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสามจนฟ้าสว่างทหารไทยยังไม่ได้พักรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับล่าสุดเพจ Army Military Force ฮะได้ออกมาเผยแพร่ภาพท่านผู้ชมครับการโจมตีของ F-16 ใส่ฐานทัพของกัมพูชาแตกอนาถท่านผู้ชมครับตามรายงานนี้บอกว่าด่วนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเครื่องบิน F-16 ของกองทัพอากาศได้ปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ทางการอากาศด้วยการทิ้งไข่ใส่ฐานทัพของทหารกัมพูชาอย่างแม่นยำหลังเสร็จสิ้นภารกิจ F-16 ได้เดินทางกลับฐานอย่างปลอดภัยนะฮะท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อย
โอ้ เต็มเต็ม เต็มเต็ม
เต็มเต็มนะฮะเรียบร้อยท่านผู้ชมนะฮะอือหือนี่คือเสียงของทหารแนวหน้าของเรา นะฮะสะใจท่านผู้ชมครับหลังจากที่ F-16 เนี่ยถล่มฐานกัมพูชานะครับในยุทธบริเวณแนวหน้านะครับท่านผู้ชมครับเราก็ยังคงยืนยันตรงนี้นะครับว่าเราโจมตีใส่แต่ทางการทหารแต่เพียงเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ล่าสุดมีการประกาศออกจากทางกองทัพภาคที่สองนะฮะท่านผู้ชมครับในเรื่องของความปลอดภัยขอความร่วมมือนะครับพลังโซเชียลไทยช่วยกัน report ผู้ที่ไม่หวังดีที่เข้ามากลั่นแกล้งก่อกวนและโจมตีสื่อทางการไทยอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองครับแจ้งเตือนรับมือสงครามไซเบอร์จากต่างประเทศหน่วยงานไทยต้องรีบเร่งตรวจสอบระบบรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลตามที่ปรากฏข่าวสื่อสารในการปฏิบัติการโจมตีทางไซเบอร์ของกลุ่มแฮกเกอร์ที่มีต้นทางมาจากประเทศกัมพูชาโดยมีเป้าหมายมุ่งโจมตีระบบสารสนเทศของหน่วยงานต่างๆในประเทศไทยทั้งภาคราชการรัฐวิสาหกิจและเอกชนซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของข้อมูลความน่าเชื่อมั่นของประชาชนรวมถึงเสถียรภาพในระดับประเทศหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนจึงจำเป็นจะต้องเร่งดำเนินการเชิงรุกเพื่อตรวจสอบปรับปรุงและเตรียมความพร้อมในการป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์อย่างเป็นระบบมาตรการสำคัญที่ควรดำเนินการโดยเร่งด่วนดังนี้ หนึ่ง ประเมินตรวจสอบระบบรักษาความปลอดภัยไซเบอร์ภายในองค์กรสำรวจช่องโหว่ในระบบเครือข่ายฐานข้อมูลและซอฟต์แวร์ที่ใช้งานอยู่ตรวจสอบการตั้งค่าความปลอดภัย ของเฟิร์มแวร์แอนตี้ไวรัสและระบบพิสูจน์ตัวตน ตรวจสอบระบบสำรองข้อมูล ให้สามารถกู้คืนได้ในกรณีเกิดการโจมตี สอง อัปเดตระบบซอฟต์แวร์อย่างสม่ำเสมอ ติดตั้ง patch และอัปเดตระบบปฏิบัติการ รวมถึงแอปพลิเคชันทุกตัวที่ใช้งานเป็นเวอร์ชันล่าสุด ปิดการทำงานของโปรแกรมที่เป็นฟีเจอร์ที่ไม่จำเป็น ซึ่งอาจเป็นช่องทางให้ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีเข้าถึง สาม กำหนดแนวทางการปฏิบัติในเรื่องของความมั่นคงไซเบอร์ ห้ามคลิกลิงก์จากแหล่งที่มาไม่รู้จัก ห้ามใช้แฟลชไดรฟ์จากภายนอก ระวังอีเมลและลิงก์ที่ต้องสงสัย ห้ามเปิดไฟล์แนบ หรือลิงก์จากผู้ที่ส่งมาที่ไม่รู้จัก ตรวจสอบอีเมลให้แน่ชัดก่อนดำเนินการใดๆเปลี่ยนรหัสบัญชีสำคัญอย่างสม่ำเสมอ ตั้งรหัสผ่านที่มีความยาวและมีความซับซ้อน ตรวจสอบล็อกอินและกิจกรรมในระบบที่ผิดปกติอย่างสม่ำเสมอ สี่ ติดตามข่าวสาร รายงานภัยคุกคาม และประกาศแจ้งเตือนภัยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด เช่น สำนักงานคณะกรรมการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์แห่งชาติ ศูนย์เฝ้าระวังความมั่นคงความปลอดภัยทางไซเบอร์ ห้า วางแผนรับมือฟื้นฟูระบบจัดทำ Cyber Security Incident Response Plan สำหรับตอบสนองทันทีเมื่อเกิดเหตุ กำหนดหน้าที่ที่รับผิดชอบหลักในการประสานงานกับหน่วยงานภายนอก หรือกสทช และตำรวจไซเบอร์ หก ประสานความช่วยเหลือและแจ้งเหตุทันทีหากพบการโจมตี โดยหากพบพฤติกรรมการโจมตีที่ต้องสงสัย ควรที่จะแจ้งไทย ซี อี อาร์ ที หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม ห้า สาม หนึ่ง เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับนี่คือประกาศจากทางกองทัพภาคที่สองนะครับออกมาแจ้งเตือนด่วนๆเลย เพราะว่าตอนนี้เขมรเนี่ยมันเปิดเผยตัวตนของมันออกมาแล้ว มันสู้ทางการทหารไม่ได้นะฮะมันก็เลยโจมตีฝั่งนี้นะฮะท่านผู้ชมครับในเรื่องของโซเชียลซึ่งเป็นจุดแข็งของสแคมพูเดีย เพราะว่าในช่วงนี้ท่านผู้ชมครับมีข่าวปลอมโอ้โหข่าว fake news เนี่ยเยอะมากทางฝั่งของกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับคือเราจะต้องเนี่ยช่วยกันป้องกันนะในฐานะของประชาชนไทยเพราะว่า ไอ โอ พวกนี้เองเนี่ยมันจะคอยบิดเบือนข่าวสารนะฮะท่านผู้ชมครับเราเองจะต้องระวังเห็นเมื่อไหร่นะครับก็ report ทันทีในเพจ Facebook นะฮะท่านผู้ชมที่มันระบาดหนักในตอนนี้ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ว่าจับโทรศัพท์ขึ้นมาดูเห็นแล้วก็ปล่อยผ่านนะพอเห็นแล้วนี่จัดการมันเลยครับท่านผู้ชมสำหรับพวกข่าว fake news จากทางฝั่งของเขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับ จัดการ report มันให้หมดนะฮะเพราะว่ามันทำให้สร้างความเสียหายนะครับต่อโซเชียลของกองทัพเป็นอย่างมากนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะนะฮะเรื่องนี้เองเนี่ยฝากกันด้วยแล้วกันนะครับทางฝั่งของชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ห้าทุ่มนะครับในวันที่ห้าของวันนี้ท่านผู้ชมครับเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสามจนฟ้าสว่างฐานไทยยังไม่ได้พักเลยท่านผู้ชมครับเขมรมาทุกรูปแบบตอนนี้ก็รอรายงานอยู่นะครับในเรื่องของอัปเดตสถานการณ์ทางฝั่งของชายแดนล่าสุดครับสายข่าวทางการทหารครับได้รายงานบอกกล่าวมาว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา มีความเคลื่อนไหวนะฮะท่านผู้ชมครับที่ช่องสายตะกูมีรถบัสจำนวนมากท่านผู้ชมครับขับออกจากคาสิโนช่องเขาตะกูถ้าดูตามภาพนี้ก็อพยพกันเยอะเลยนะฮะเนี่ยรถบัสห้าคันท่านผู้ชมครับเท่าที่ดูที่เห็นในภาพนี้นะครับแต่ เขาบอกว่ามีมากกว่านั้นนะครับเคลื่อนย้ายไปทางฝั่งของเขมรนะฮะท่านผู้ชมมีรายงานว่าเมื่อคืนนี้นะครับมีรถบัสหลายคันเดินทางเข้าไปยังพื้นที่เขาตะกูคาดว่าเป็นการเคลื่อนย้ายกลุ่มคนชาวจีนที่มีพฤติกรรมน่าสงสัยในการทำผิดกฎหมายโดยทางการกัมพูชาได้พานำออกจากพื้นที่ในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีหรือเมื่อช่วง ห้าทุ่มเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาล่าสุดครับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองได้ออกมาชี้แจง กรณีภาพการระเบิดที่อาคารร้างในกัมพูชา ซึ่งศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองครับได้ชี้แจงบอกว่ากรณีภาพการระเบิดที่อาคารร้างฝั่งของกัมพูชาตามที่ปรากฏข่าวสารในสื่อโซเชียลออนไลน์เหตุการณ์การระเบิดบริเวณอาคารร้างกัมพูชาซึ่งอยู่ใกล้แนวชายแดนไทยฝ่ายไทยมีการตรวจสอบพบว่าฝ่ายกัมพูชาได้ตั้งอาวุธสนับสนุนยิงวิถีโค้งบริเวณพื้นที่พลเรือนและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภารกิจทางทหารในหลายพื้นที่ซึ่งที่ผ่านมากัมพูชาได้ใช้อาวุธดังกล่าวในการโจมตีพื้นที่พลเรือนของฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่องนำมาซึ่งความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทยอันถือว่าเป็นการกระทำที่เข้าข่ายใช้พลเมืองเป็นโล่มนุษย์ซึ่งเป็นการละเมิดหลักมนุษยธรรมสากลศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองจึงขอยืนยันว่าการใช้กำลังทางการทหารของกองทัพมุ่งเป้าเฉพาะไปยังเป้าหมายทางการทหารที่ตรวจสอบว่ามีการโจมตีและคุกคามความมั่นคงของชาติไทยเท่านั้นทั้งนี้ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองยังคงยึดมั่นในหลักของสันติวิธีการเคารพในอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านและไม่ใช้ความรุนแรงกับพลเรือนทุกกรณี แต่ต้องดำเนินการมาตรการป้องกันตนเองจากภัยคุกคามที่เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพและอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศนี่คือรายงานนะครับจากข่าวของกองทัพภาคที่สองที่ออกมาชี้แจงกรณีคลิปนะครับที่ว่อนอินเทอร์เน็ตอยู่ในตอนนี้ท่านผู้ชมครับในเรื่องของการระเบิดอาคารร้างทางฝั่งของกัมพูชานะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือความชัดเจนนะครับที่นำมาบอกกล่าวกันสำหรับเรื่องนี้ล่าสุดท่านผู้ชมครับเสเบิร์ตหรือว่าพลตรีวันชนะสวัสดีนะครับที่หลายๆคนรู้จักกันในบทบาทของพระนเรศวรหรือว่าพระองค์ดำท่านผู้ชมครับท่านได้ออกมานะครับฟาดใส่ฮุนมาเน็ตอย่างหนักในรายการของพี่สรยุทธ์นะฮะท่านผู้ชมครับคือท่านได้ฝากไปถึงฮุนมาเน็ตนายกของกัมพูชานะฮะท่านผู้ชมครับอืมอย่างเดือดท่านผู้ชมท่านบอกว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกไปขอฝากบอกในฐานะของทหารต่อทหารฝากบอกฮุนมาเน็ตคือผมรู้สึกเสียดายที่คุณไปร่ำเรียนถึงอเมริกาสามัญสำนึกของความเป็นมนุษยธรรมเนี่ย ที่คุณไปเรียนจากทางฝั่งของตะวันตกเนี่ยมันไม่เคยอยู่ในกระมวลสันดานของคุณเลยใช่ไหมวันนี้คุณถึงทำร้ายคนบริสุทธิ์หรือที่จริงแล้วความจริงใจหรือความคดโกงในอดีตมันอยู่เหนือมนุษยธรรมของคุณในวันนี้นี่คือฝากในฐานะของทหารถึงทหาร เสเบิร์ดฟาดหนักเลยท่านผู้ชมครับนี่ นะประนามในเรื่องของสันดานด้วยนะครับไปเรียนถึงเวิร์กพอยต์นะโรงเรียนชื่อดังทางการทหารของสหรัฐอเมริกาแต่คิดได้เท่านี้ท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่มันไม่ใช่เรื่องของนิสัยหรือสถานที่เรียนแล้วนะครับมันเป็นสันดานของเขมรจริงๆท่านผู้ชมครับ